สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyle by สุรินทร์นะคะ เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่ตรงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะทุกคนก็จะมารับ คุณท็อปแล้วก็คุณไทยนะคะ วันนี้มีช้างพี่ขวัญ กับพี่ฟ้าใสนะคะ มารอรับนะคะ น้องขวัญกับพี่ฟ้าใสนะคะ นี่มานะคะ นี่นะคะทุกคน โอ้โหนะ ตรงจุดนี้นะคะ
ต้องตามไอ้ อะไรวะไอ้แฟนไทยอะทับทิมอ่ะ เดี๋ยวไม่เอาน้ำกินไม่เป็นไร โชคลาภ
เพราะวันเลยดีค่ะ
ใครบอก
หัวหน้า โอเคนะคะทุกคน ค่ะเดี๋ยวเราเก็บภาพนะคะเดี๋ยวเราเก็บภาพตอนมานั่งฉางนะคะทุกคนเนาะ เก็บภาพ ใส่ ค่ะทุกคนตอนนี้น้อง อัญญรินมาแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ อัญญรินมาแล้วนะ มาถึงแล้วนะคะ อัญญรินนะคะ
พี่โทษถ่ายพี่โทษให้ผมไม่ได้กล้องเอาให้ทับทิมคนเดียวกัน เดี๋ยว
ก็ดูมืดวันนี้
ผมกับทับทิมนะ เอาที่มันไม่แก่นะ ถ่ายห้ามแก่ถ่ายห้ามแก่ถ่ายไม่ได้นะ
มัน
คุณแม่ให้กับทับทิม มา
ขอด้วย โทษนะคะเดี๋ยวขอทีมงานก่อนนะคุณแม่คุณแม่ขอทีมงานก่อนแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวได้ถ่ายนะคะ
งานไม่ถึงทีมงาน
ไม่หนึ่งนิ้วบังกล้องไหมไม่บังลูก อุ้ยช้างยกงวงสวย
คุณแม่คุณแม่
แม่มาถ่ายด้วยกันเอาให้ น่ารักเลย
น่ารักมากเลย
อุ้ยลูกแม่ เรานี่จะต้องวันหนึ่งกินกี่รอบ
งาช้างข้างหลังสวยมาก
พี่ลูกขอแนวตั้งด้วย
กล้องนี้นะคะ1 2
พุทธรัตน์อ่ะอยู่ร้านอยู่แล้ว
ครับพี่ครับ
มาเร็วค่ะมาเร็วค่ะ ทุกคนเลยน้องถ่ายไปต่อทุกคนเลยที่เกียรติต่อ เฮียติ้งเข้ามาด้วยกันค่ะ เลยค่ะไม่ต้องรอรัดไม่ต้องรอรัดไม่ต้องรอไม่ต้องรอไม่ต้องรอรัดไม่ต้องรอรัด ไม่ต้องรอไม่ต้องรอรัดไม่รอถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย มาเร็วๆแม่ มาเดี๋ยวอีกคนนึงอ่ะ เอาไหนกล้องเราอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อในกล้องเรา
แล้วอยู่แถวไหนป้า
เพจตะวันรัศมีก็ได้นะคะ
อ๋อชื่อช่อง YouTube กับ
YouTube กับเพจตะวันรัศมีเหมือนกัน นะคะทุกคนวันนี้ก็แขก FC มาเยอะเลยนะคะทุกคน นะคะรอน้องนะ น้องอัยรินก็อยู่ตรงนี้นะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะมาถึงแล้วนะคะทุกคน นะคะ ท่านผู้ว่านะคะ ท่านชำนาญ ชื่นตานะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน นะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ
นั่งอยู่ประจำ นั่งอยู่ประจำหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคณะที่มาอย่างนั่งอยู่ก็ นั่งเลยเรานั่งอยู่เลยนั่งอยู่เลย
ว่าน่าจะมีที่นั่น เมืองได้ถือว่าเราร่วมกิจกรรม
วันนี้ ดารามาพรุ่งนี้นายกมานะ
พรุ่งนี้ชุดนี้ก็จะไปตำเมืองกัน
แต่นายกมาต้องรอ
เราจะไปตำเมือง นายก
พี่ถ่ายให้น้องหน่อยสิน้องอยากได้ยอด แม่ฝาก
ทุกคนมาแล้วนะคะ
ได้
แล้ว
ไม่อยากให้คน
มีคุณท็อปคุณไทยมาถึงแล้วนะคะ
ครับ ทำส่งเลยครับ
มีสามเชือก ไป ช้างเลยใช่ไหมอันนี้ช้างของภูเขาหมดเลยเหรอครับผม มีช้างสามเชือกเหรอ แค่นี้น้อยเดียว จังหวัดของเราหมดเลย เรากี่เชือก
บัวขาวสักอย่าง
โอเคครับเดี๋ยวเจ้าที่เอาดอกไม้นะครับ
เราจะไม่เข้านะ เราก็จะอยู่นี่แหละ ก็ไปไหว้ศาลหลักเมือง
ของ กับน้องขายกับ
สวยมาก ศาลหลักเมืองเราไปมาหลายที่ก็มีความสวยงดงาม คนละแบบนะแต่ที่นี่ดู เขาบอกว่าเข้ม
ไปไหนมานะ
เดี๋ยวเก็บเป็นภาพเป็นชุดนะคะทุกคน
100 โลแล้วนะคะ100 กิโลแล้วนะ500 โลบ้า
เป็นนักร้องต่อยมวยเลยต่อย ทางนี้นะครับ โดยท่านพ่อนะครับจังหวัดสุรินทร์ผู้ว่าราชการ
ค่ะ ตอนนี้คุณท็อปคุณไทยกำลัง ไหว้ ศาลหลักเมืองแต่ละจุดนะคะทุกคน ก็
เราจะไม่ขึ้นข้างบนนะทุกคน
เข้าไปด้านใน กราบศาลเจ้าพ่อหลักเมืองด้านใน แต่ว่าแอดมินไม่ได้เข้านะคะทุกคนแอดมินไม่เข้านะคะ
เดี๋ยวเราเก็บภาพด้านล่าง ขี้เกียจถอดรองเท้าแล้วไม่ขึ้นข้างบน
แอดมินอยู่ด้านนอกนะคะคอยเก็บ งานด้านนอกนะคะทุกคน
โอ้ย โอ้ย ทุกคนนะคะก็ไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแล้วก็ลงมาข้างล่างนะคะทุกคน
เอาไปขึ้นที่นู่นเลยใช่ไหมขึ้น
ขึ้นที่เกย
ตรงนี้เลยฮะ
เตรียมมอไซค์แล้วก็
เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปข้างหน้าเด้อยังไงช้างจะได้ถ่าย
ก็เป็นไงก็มาบอก
ฮะ
ขึ้นเสร็จ
ที่ไปอาบน้ำได้เลยนะ
จุ๋ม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 ช้างเขาไม่ชอบคนขี้เหร่อย่าไปทำ
แต่อย่างน้อยหนูก็หุ่นเหมือนเขา
ใครบอกอ่ะใครบอก
น้องเขาขอด้วย เขาขอเดี๋ยวเขาขออยู่เดี๋ยวพี่แป๊บ เดี๋ยวนะมีกล้องมากล้องมาเดี๋ยวนะ ไม่ขอแยกก่อนนะแยกก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมามีกล้องไหม เมื่อวานที่เราเจอกันไหม พี่มีเด็กเซเว่นมา เมื่อวานเจอที่ตลาดก็ตาม
แล้วยังอยู่ที่นั่นปะ
เอากล้องมาเอากล้องมาจะมอบ อยู่กล้องมีปากกาไหมคะเดี๋ยวเอามา
เดี๋ยว
ปากกาไม่มีเสื้ออ๋อเดี๋ยวเขา เดี๋ยวนะ เข้าได้นะเข้าได้
กล้องมาชัดเลย
เชิญค่ะนี่ เขาบอกแอบดูพี่ใส่บาตรทุกวันอ่ะ
เมื่อก่อน กระทรวงสาธารณสุขนะ
ใช่
ก่อนเป็นสาธารณสุข
ใช่
เห็นประจำ
ช้างสวยมากเลยนะคะทุกคน ชื่นมื่นเลยนะคะทุกคน พระเอกนะ มา
นะครับมา เดี๋ยวจะพา
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็จะขึ้นช้างแล้วนะคะ ทุกคนแห่ไปอนุสาวรีย์นะคะ แอดมินคงไม่ได้ไปถึงอนุสาวรีย์นะทุกคน ก็จะ เก็บภาพตรงนี้เลยนะคะ เก็บภาพตรงนี้เลย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ต้องคุณนายนะคะนั่งช้าง แรกนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นพี่พลายพันทองนะคะ ตรงนี้เลยนะคะทุกคน
XL ครับมีเบอร์ L กับ XL ครับ
นะคะ
S หมดครับ S ยังไม่มาครับ
ก็เพราะว่า
เอามาพี่บอยเรื่องเอาเสื้อมา
ภรรยานะ
เอามา แล้วก็ได้ลายเซ็นด้วย บัวขาวจะไปนู่นบัวขาวก็ได้บัวขาวพูดอะไรบัวขาว
พี่บินขึ้นไปแล้วนะคะ พี่บินขึ้นช้างนะทุกคน ก็สวยเลย
นั่นแหละครับพี่วินขึ้นไปแล้วครับ
พี่บินขึ้นไปแล้วนะคะทุกคน เป็นพี่ไทยนะคะขึ้นนะ
เก่งจังบัวขาว
ต่อดีๆนะครับลูกพี่
โอ้นี่สวยเลย ตองเตยมาทางนี้ลูกตองเตย ตองเตย สวยพี่ตรงนี้สวย
โอเคนะคะทุกคนก็ขึ้นช้างเตรียมแห่ไปอนุสาวรีย์นะคะ แอดมินก็คงจะไม่ได้ไปนะก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนนะ ก็แห่ไปแล้วอนุสาวรีย์ชัย พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะเราก็ เนี่ยนะคะ ทุกคน ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์ก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันที่ 10 มิถุนายน 2568 ก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ถูกใจในคลิปของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวคลิปนี้นะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ